เออได้แล้ว โอ้โห กว่าจะได้ ได้แล้ว
มันมีห้านาทีเดี๋ยวมันตัดเอง ก็สดสดพร้อม เดี๋ยวมันตัดเองอันนั้นไม่ต้องจับ บรรยายไป ตอนบันทึกให้ไล่บรรยายของความ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เขาคลังนอกอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่กำลังฮิตฮอตอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆนะครับ อันนี้สดสดสดเลยนะครับ ไลฟ์สดเลย สำหรับใครที่ยังไม่มีโอกาสได้มาก็ได้ชมสดๆไปเลยตอนนี้ เดี๋ยวมาชมบริเวณรอบๆด้วยกันนะครับ คือเขาคลังนอกตรงนี้ก็ ชมฟรีนะครับ ไม่ได้เสียค่าบัตร ไม่ได้เสียค่าบัตรเข้า เปิดให้ชมฟรี แต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ที่จอดรถแทบไม่มีนะ เห็นพ่อค้าแม่ค้าเขาบอก คือคนมาเยอะมาก เพราะว่าลานด้านในนี้เขาก็ไม่ให้จอด จอดได้เฉพาะรอบนอกเขาเอ่อล้อมเชือกไว้อยู่ รอบๆนี้ก็จะมี พ่อค้าแม่ค้าร้านขายของ
อันนั้นก่อนสุโขทัย
แล้วก็มีงานอะไรเนี่ย
ราชนอกของ ไทยก่อนที่จะมาเป็น
Run for Shield สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ขอเชิญร่วมวิ่งย้อนรอยทวารวดี เมืองมรดกโลกตั้งแต่เวลาตีสี่เป็นต้นไป ณ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์
ก็ นำมาตอนนั้นเชียงใหม่ ก็คือเชียงใหม่ก็คือ เอาว่า
รอบนอกนี้ก็เป็นร้านค้าขาย วันนี้วัน วันนี้เป็นวันศุกร์ อ๋อไม่ใช่วันอังคาร แม่นบ่น้อวันอังคารบ่
เชียงใหม่ก็เลยมา
การขุดศึกษาทางโบราณคดี โบราณสถานเขาคลังนอก ในงบปีประมาณ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพกรมศิลปากรได้ดำเนินการศึกษาทางโบราณคดี โบราณคดี เนินโบราณสถานเขาคลังนอก ซึ่งตั้งอยู่นอกเมืองโบราณศรีเทพทางด้านทิศเหนือ อันนี้อยู่นอกเมืองศรีเทพนะครับ
ต่างนะครับ สมัยของราช
มีลักษณะเป็นเนินดินขนาดใหญ่คล้ายภูเขา มีขนาดความกว้างประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร สูงประมาณ สามสิบ เมตร มีต้นไม้และวัชพืชขึ้นหนาทึบ อ๋อ ก่อนที่จะได้รับการบูรณะนี่คือมีต้นไม้ขึ้นปกคลุมหมดเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือบูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะดูสวยงามแบบนี้ มีต้นไม้และวัชพืชขึ้นหนาทึบ มีเศษอิฐและศิลาแลงกระจายอยู่ทั่วทั้งเนิน อ๋อ ไอหินลูกรังนี่เขาเรียกว่าศิลาแลง อืม เทคนิคการขุด ศึกษาทางโบราณคดีใช้วิธีการวางผังระบบตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาด สองคูณสอง เมตร ครอบคลุมพื้นที่ทั้งเนินโบราณสถาน จากนั้นใช้วิธีการขุดหลุมตรวจสอบยาว ขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร เพื่อขุดตรวจศึกษาลักษณะชั้นดิน และขุด หนึ่งกริดเว้นหนึ่งกริดเป็นแถวแนวยาวจากล่างขึ้นบน อ๋อนี่ครับมีรูปให้ดูว่าของเดิมนี้จะจะคลุมอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย
แก้วก็หลบหนีไปไว้ที่เมืองศรี
เป็นเนินดินไม่มีแบบร่องรอยอะไรให้ดูเลยว่าเป็นลักษณะนี้นะครับ
ก็ไปอยู่เวียงจันทน์ได้สองร้อยยี่สิบห้าปี ก่อนที่รัชกาล
พบพระพุทธรูปหินทราย พบด้านทิศตะวันตกของเจดีย์ประธานก่อด้วยอิฐ นะครับ
หรือก่อนประมาณนี้ ก็
อ๋อวิธีการ
เวียงจันทน์ด้วย
บูรณะ
ไปเที่ยวก็บอกว่า เพื่อนบ้าน
นะครับก็ทำแบบนี้มีรูปภาพประกอบ
ที่ไม่ยอมคืน
อันนี้ใช้คนมาคนมาขุดกำลังคนมาขุดแบบนี้เลย
ถ้าตามดูประวัติศาสตร์มันอยู่แถวเขามา ลายลำปางเชียงใหม่
อ๋อพอเริ่มเอาดินเอาต้นไม้ออกนี่ก็จะเจอนี่ครับเจอเป็นรูปทรงอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ครับ ถ้าไล่เรียงตามมาก็น่าจะเป็นของผู้สร้างก่อนที่จะไปอยู่เมืองพระพุทโธก่อนนะครับ เมื่อก่อนวัด
อันนี้ชั้นบนขณะขุดลอกชั้นดิน ทับถมด้านทิศตะวันออกของเนินดิน
มากที่ไปไม่ยอม พูดช่วงประมาณนี้
จากสภาพดั้งเดิมก่อนก่อนที่จะขุดค้นนี่เป็นแบบนี้นะครับ
ก็ ไปตามยุคสมัย ของปัจจุบันก็จะไม่ค่อย
เนี่ยครับหลังทำการบูรณะแล้ว บริเวณโดยรอบ วันนี้วันอังคารคนไม่เยอะนะครับ รถไม่เยอะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือนักขัตฤกษ์นะคนจะเยอะรถก็ไม่มีที่จะจอด ต้องไปจอดด้านนอกไกลๆแล้วก็เดินเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดซึ่งก่อนหน้านั้นยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนี้ก็จะไม่มีร้านค้าขายนะครับ ก็จะเงียบเหงา พอได้ขึ้นเป็นขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนี้ก็ร้านค้าขายคนก็จะมากันเยอะแยะ เงินก็จะสะพัด ของกินก็จะขายดี เดี๋ยวกลับหน้ากล้องก่อนนะครับ ครับผม สวัสดีครับ พามาดูความใหญ่โตของ ประวัติศาสตร์ศรีเทพครับ คือฐานนี้ใหญ่มากใหญ่ใหญ่โต จากแต่ก่อนนี้เป็นแค่เนินดินเฉยๆ ยังไม่เจอก้อนอิฐ ยังไม่เจอก้อนอิฐก้อนหิน ก็จะมีปราสาทหรือว่าเจดีย์ล้อมรอบแบบนี้สี่ด้านเลยนะครับ สี่ด้าน สี่ด้านสี่มุม แล้วตัวของฐานเจดีย์เนี่ยก็จะมีบันไดทางขึ้นสี่ทิศสี่ด้าน เนี่ยครับบันไดทางขึ้นสี่ด้าน
นอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกาย
โบราณสถานเขาคลังนอก ตรงนี้เรียกว่าเขาคลังนอกนะครับ เป็นเจดีย์ในพุทธศาสนาสมัยทวารวดีมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่นอกเมืองโบราณศรีเทพ เมืองโบราณศรีเทพจริงๆนี้อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ด้าน ตั้งอยู่นอกเมืองโบราณศรีเทพด้านทิศเหนือ อ๋อ นี้อยู่ทิศเหนือ อันนี้คือก่อนบูรณะนี่ครับ จะเป็นเนินดิน อันนี้คือบูรณะเสร็จแล้วจะสวยงามแบบนี้ ชื่อเขาคลังนอก เดี๋ยวเข้าไปชมใกล้ๆเลยครับ เพชรบูรณ์นี่แห้งแล้งคักเว้ย ตั้งแต่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนี้จะดังมากเลยนะครับ อุทยานแห่งชาติศรีอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเนี่ย จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็อยู่ติดใกล้ๆกับลพบุรีนะครับ ลพบุรี ใกล้ๆกันไม่ไกล ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นสี่ด้านสี่ทิศ เขาติดป้ายบอกว่า ห้ามขึ้นโบราณสถาน อยากขึ้นไปแต่ก็ขึ้นไม่ได้ครับไม่ให้ขึ้น ป๊าดมาแดดร้อนคักแท้บัดนี้ แดดแบบแดดที่นี่แดดแรงมากครับ
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา ลองมาแวะกินเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อน นะครับ
โอ้ย หาหม้องเข้าร่มก่อนครับ ร้อนร้อน
ที่รู้จักไปทั่วนะครับ เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชของไทยจีนนะครับที่นำ
ร้อนหลาย
ประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง สำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมก่อน เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็เบาหวาน อันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วย นะครับ เราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลองแวะมาชิมก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับ
เจดีย์ล้อมรอบ
อากาศไม่ร้อนก็ กินกันได้นะครับบางคนบอกว่าอากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับ
เหลือแต่ซากฐานนะครับ เขาจะล้อมเชือกไว้อย่างนี้เลย
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้ว
ได้ยินแต่เสียงขายเฉาก๊วย
ร้อนๆอย่างนี้นะครับ
อากาศร้อนๆก็น่ากินอยู่นะเฉาก๊วยเนี่ย
ลองมาแวะกินเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราว
ไปกินเฉาก๊วยดีกว่าครับ
ที่รู้จักไปนะครับ
ร้อน
เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชของไทยจีนนะครับที่นำเข้าจาก ประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนแต่เรามาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน ดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ย
นำเข้าจากประเทศจีนเลยเหรอ
เฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมก่อน เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็เบาหวานอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับ เราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับ หรืออากาศไม่ร้อนก็
เฉาก๊วย ร้อนมาก
กินกันได้นะครับบางคนบอกว่าอากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับ
ยาน
คือเฉาก๊วย
<chuckles> มาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
แก้ร้อนในได้นะครับ
ทุกวันร้อนอย่างนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย ไม่มีครึ้มเลยเนาะ
ครึ้มตอนเช้าค่ะ
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่
อ๋อ
น้ำค้างเยอะมากตอนเช้า
เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราว
โอ้ย
ของเรานะครับ เป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ
ร้อน ร้อนมาก
เฉาก๊วยนั้นนะครับ เป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับ ที่นำเข้าจาก ประเทศจีนนะครับ
<laughs> เฉาก๊วย
เรานำเข้าจากประเทศจีน ก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน
เอาโบราณ
ดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น
อันไหนขายดีกว่ากัน
มันแล้วแต่คนชอบไม่เหมือนกัน
มันแตกต่างกันยังไง
อืม
เนี่ยพี่ดูตามป้าย
ครับสำหรับท่านที่
อ๋อเนี่ยเหรอ
ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมกันก่อน เฉาก๊วยนั้นนะครับ นอกจากอร่อยแล้ว
สดเฉาก๊วยโบราณเอาโบราณนี่แหละ
ก็ยังมี ประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนใน แก้ไข้หวัดนะครับ ลดความดันโลหิตสูง แก้กล้ามเนื้ออักเสบ ข้ออักเสบ ตับอักเสบ แล้วก็เบาหวาน อันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับ เราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกาย
อันนี้ผักกาดอะไรครับเนี่ย
อืมของป้าแกฝากขาย
ก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับ อากาศร้อนๆนะครับ
อ๋อ
หรือว่าอากาศไม่ร้อนก็
ของออร์แกนิกนะของ
กินกันได้นะครับ บางคนบอกว่าอากาศเย็น
คนแก่แถวนี้แหละ
กินได้ไหม อากาศเย็นๆก็กินได้นะครับ
อืม
คือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนในได้นะครับ คือคน
มาถุงที่
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
แล้วเอา
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
ตังทอนก่อน อ่ะขอบคุณค่ะ
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ
อีกถุง
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
นะ เอาอีกถุงหนึ่ง
ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ เป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ เฉาก๊วยนั้นนะครับ เป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับ ที่นำเข้าจาก ประเทศจีนนะครับ เรานำเข้าจากประเทศจีน ก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน
คนเยอะวันไหนครับเนี่ย
ดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วย
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์
ถ้าสายสายก็พอมีคนเยอะอยู่
ตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง
อ๋อ
ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมกันก่อน เฉาก๊วยนั้นนะครับ นอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนใน แก้ไข้หวัดนะครับ ลดความดันโลหิตสูง แก้กล้ามเนื้ออักเสบ ข้ออักเสบ ตับอักเสบ แล้วก็เบาหวาน
พี่เพิ่มอีกยี่สิบแล้วสองแก้วหก
อันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับ
ไม่ไม่
เราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกาย ก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับ
มากพี่
ครับ
อากาศร้อนๆนะครับ หรือว่าอากาศไม่ร้อนก็ กินกันได้นะครับ บางคนบอกว่าอากาศเย็นกินได้ไหม อากาศเย็นๆก็กินได้นะครับ คือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนในได้นะครับ คือคน ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ เป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ เฉาก๊วยนั้น นะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจากประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้นมันแตกต่างกันยังไงครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมก่อนเฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว
เฉาก๊วยครับเฉาก๊วย
ก็ยังมี ประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบและก็เบาหวานอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลองแวะมาชิมก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็กินกันได้นะครับบางคนบอกโอ้อากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับคือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนในได้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่
เหนียว เหนียวมาก เหมือนหนังยางรถยนต์เลยเหนียว
เดินทางมาถึงแล้วนะครับวันนี้
เหนียวหนึบ
เฉาก๊วยไทยบางกราวของเรานะครับก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินทางไป ทั่วนะครับเฉาก๊วยนี้นะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจากประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้นมันแตกต่างกันยังไงครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมก่อนเฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็เบาหวานอันนี้คือประโยชน์ของ
เดี๋ยวไปชมรอบๆกันเลยครับทีนี้
เราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลองแวะมาชิมกัน
แดดร้อนร้อนมาก
ร้อนนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็กินกันได้นะครับบางคนบอกว่าอากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นก็กินได้นะครับ
เขาคลังนอก อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ พอสายๆนี้คนก็เริ่มมาเที่ยวกันแล้วนะครับ เยอะ เริ่มเยอะแล้ว ห้ามขึ้นโบราณสถานโดยเด็ดขาด ถ้าขึ้นไปนี้อาจจะตกลงมา หรือไม่ก็ ทำให้ก้อนอิฐก้อนหิน พังทลาย เขาก็เลยไม่ให้ขึ้น ขึ้นหน่อยเดียวคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเนี่ยครับ นี่ครับ ข้างบนจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย ข้างบนจะโล่งๆอย่างนี้เลย สำหรับคนที่ไม่ชอบประวัติศาสตร์นะครับ ก็อาจจะมองว่าโอ้ยดูอะไรไม่ดูไปดูก้อนอิฐก้อนหินนะครับ ได้ยินเขาพูดกันแบบนั้น แต่ถ้าคนที่ชอบประวัติศาสตร์ก็ อาจจะตื่นตาตื่นใจหน่อยได้เห็นของจริงนะครับ ถ้าคนที่ไม่ชอบประวัติศาสตร์นี่ก็จะมองว่า จะมันอึดแนวเบิงเนาะไปหาเบิงซ้ำก้อนดินก้อนหินซื่อ เห็นขาวๆนั้นเป็นไผ่หัวงอกนะครับนะ งอกขาวทั้งต้นเลย แดดส่ำใดเบิ่งเอาแล้วกันครับ พระอาทิตย์ขึ้นสองดวงเลย เหลี่ยมม่องๆอยู่ ร้อนหลาย ทั้งร้อนทั้งแดด ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนคัก ลานบริเวณรอบนอกก็จะกว้างอย่างนี้เลยนะครับนี่กว้างมาก ล้อมด้วยเชือก ไม่ได้มีลวดหนามล้อม เชือกล้อมไปเฉยๆ อะ ร้อนมาก อ่ะยี่สิบเก้านาทีแล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับพามาชมอุทยานศรีเทพของจริงวันนี้ ที่กำลังฮิตฮอตอยู่ทุกวันนี้ ยี่สิบเก้านาทีพอดีขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมย้อนหลังขอบคุณครับสวัสดีครับ เขาปิดตรงไหนล่ะทีนี้ ตกลง